มาหรือยังคะ
มาแล้วนะคะ
เข้ามาแล้วเช็คเสียงสักนิดนึงนะคะลูกค้า
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยค่ะ เดี๋ยวทรายขออนุญาตแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตึ๊ด
นี่ กี่ท่านแล้วคะ36ท่านนะคะ
โอ้ยไวมาก ลูกค้า60
60ท่านแล้ว100เราจะเอาให้ครบกี่ท่านดีนะคะ
ขอ 200แล้วกันค่ะ ขอเล่นตัวนิดนึงนะคะเพราะว่าทรายไม่ค่อยได้มานานมาก
200เล่นตัว ใช่
แป๊บหนึ่งนะ109 211ท่านแล้วนะคะ
190
โอเคค่ะ
เริ่มเลยไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะก็พบกับทรายค่ะ
เดียค่ะ
วันนี้ค่ะทรายและเดียค่ะ เรายืนกันอยู่ที่ไหนคะเดีย
เรายืนอยู่ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะเดียเราจะพาลูกค้าค่ะ มาชมรถก่อนเข้าร่วมประมูลนะคะแล้วก็จะพามาชม่ของอีเวนต์พวกนี้คือเป็นรถคัดเกรดรถสวยสภาพนางฟ้าค่ะเดียค่ะและที่สำคั่ญค่ะวันนี้ค่ะบริษัทของเรานะคะ
ใช รถสวยใช
มีการจัด birthday happy birthday ให้กับบริษัทของเราด้วยค่ะเดีย
นะครบรอบทศวรรษที่3นะคะครบรอบ 29 ปีของเรานั่นเองคุณลูกค้า
ใช่ ใช่แล้ว
แนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกในงานนะคะเพราะว่ามีของรางวัลแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายเลยคุณลูกค้า
ใช่แล้วค่ะก็จะเจอสาวสวยของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าจะเป็นเดียเป็นทรายเป็นพี่หญิงนะคะ หรือน้องหลินนะลูกค้าอยากจะพบเจอพวกเราแล้วก็มารับของรางวัลกลับบ้านนะคะ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญมาเลยค่ะ เพราะว่าบริษัทเราเปิดตั้งแต่9โมงกิจกรรมเราก็จะเริ่มแล้วนะคะลูกค้าก็รีบมาเลย
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่ากิจกรรมของแจกของเรานะคะ ก็จะมีเรื่อยๆยัน4โมง่เย็น
ใช่ ใช ยัน 4 โมงเย็นเลยและอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
ใช่แล้ว
มีเซอร์ไพรส์ละกันแนะนำให้คุณลูกค้านะคะเข้ามาร่วมสนุกกันในงานดีกว่านะคะจะได้รู้ว่าเอ๊ะเซอร์ไพรส์มีอะไรกันนะ
ใช่ ใช่สวัสดีทั้ง 449 ท่านด้วยค่ะ สวัสดีครับวันรวยๆขอบคุณค่ะทรายและเดียมาแล้วใช่แล้วค่ะ คุณบุญทิ้งกดไลค์กดแชร์ให้กันแล้วหรือยัง สวัสดีสาวสวยสวัสดีค่ะมา
สวัสดีค่ะ
ลูกค้านะคะที่กำลังชมอยู่เกือบ 500 ท่านนะคะ อยากจะชมรถรุ่นอะไร อยากชมรถรุ่นไหนพิมพ์มาหรือมีข้อสงสัยใดหรือว่าอยากจะพิมพ์มาคุยกันพิมพ์มาเลยนะคะ เดี๋ยวทรายกับเดียนะคะ จะพาไปชมรถขออนุญาตพามาชมรถของรถนางฟ้าในวันพรุ่งนี้ก่อน
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วของที่50อุ๊ยคันนี้นะคะกับ Suzuki Xpander ของเรา
มิตซูบิชิไม่ใช่เหรอ
มิตซูบิชิขออภัยค่ะตาลายนะคะคันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็น
ซึ่ง
เข้าประมูลลำดับที่ 42 ค่ะเป็นรถจดทะเบียนปี
ใช่แล้วค่ะ
19 ราคาเปิดอยู่ที่ 500,000 บาทแล้วก็รถของเราเนี่ยนะคะรับประกันเลขไมล์นะคะการ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าไปตรวจเจอนะคะภายใน7วันเรารับคืนเลยค่ะเดีย
ใช่ ใช่แล้วค่ะและพิเศษสุดๆนะคะ
ค่ะ
สามารถผ่อนผ่านวงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้คุณลูกค้าสแกน QR code ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีเงินก้อนนะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้บริการกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทสแกน QR code เช็ควงเงินแล้วก็รอผลภายในแป๊บเดียวได้เลยคุณลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ ขออนุญาตตอบคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสาวิตรีสวัสดีค่ะ เก่ง100,000ได้เดี๋ยวทรายพาไปชมค่ะ เดี๋ยวไปทำการบ้านก่อนค่อยประมูลได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยใดสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ มาเมื่อกี้เรามาดูมิซูบิชิอันมิซูบิชิแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตพามาชมกับ Honda บ้างดีกว่า
ค่ายฮอนด้าของเรานั่นเอง
ใช่แล้วคันนี้ค่ะกับ Honda Rio ค่ะโอ้ยขออภัยค่ะ
BO
Honda Mobilio ค่ะ คันนี้เป็นรถปีจดทะเบียน
ค่ะ
2019 นะคะ กับราคาเปิดอยู่ที่ 400,000 บาทนะคะ
โอ้ my god 400,000 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เปิดได้ไหมเอ่ย
สวยงาม
อ๋อ เปิดไม่ได้อยากจะพาไปชมข้างในแต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ต้องชมข้างในเราก็รู้ว่ารถสภาพรถนางรถสวยนางฟ้าเนี่ยเขาสวยอยู่แล้วค่ะเดีย
เปิดไม่ได้นะคะ สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยสามารถชมและทดลองขับได้ตั้งแต่
ใช่
10 โมงเลยนะทรายเนาะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่แบบว่า เอ้ยไม่เคยมาประมูล อยากจะเข้ามาดูอะไรก่อนเนี้ย ก็สามารถเข้ามาดูได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มาร่วมสนุกกับเรา
ค่ะ ใช่วันนี้นะคะมากันเยอะๆนะคุณลูกค้าอยากให้มากันเพราะว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมาย
ใช่แล้วค่ะ ขออนุญาตตอบคำถามต่อนะคะ ขอดูฮุนไดครับเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แจ๊สหน่อยค่ะ
ค่ะ
มี
มี
4x4 ไหมมีแอคคอร์ดหน่อยครับ ตู้ฮุนไดครับ กระบะ4ประตูรีโวปาเจโร่2019 โอ้โหเยอะแยะกันเลยทีเดียว
มีค่ะเดี๋ยวพาไปชมกันเลยให้จุใจ
มา ใส่ขออนุญาตพามาชมแจ๊สก่อนนะคะคันนี้ค่ะ
จ้า
กับ Honda Jazz ของเราค่ะเดียค่ะ Oh my god ปีจดทะเบียนปี
โอ้
2019 กับราคาเปิดแค่ 38,000 บาท
380,000 บาทค่ะ
ขออภัยค่ะ 380,000 บาทค่ะเดีย
และจะบอกว่ารถรุ่นนี้นะคะคนขับเนี่ยสวยทุกคนจริงไหมทราย
ใช่แล้วค่ะ
แจ๊ดนะคะกระปุกลุกนะคะ
ใช่ใช่ซึ่งคันนี้แต่งสวยก็ดีขับเท่ๆก็โอเคนะคะ
ผู้ชายขับได้ ใช่ ขับซิ่งแต่งซิ่งไปเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ คันนี้เป็นล้อกระทะนะคะเดียที่ทรายดู
ล้อกระทะ
มาด้า2ราคาเท่าไหร่มาด้า2 เดี๋ยวรอ
มาด้า 2 เดี๋ยวพาไปชมนะคะมีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมนะคะลูกค้ารถสวยสภาพนางฟ้าเนี่ยสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเงินกงเงินก้อนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะสามารถเช็ควงเงินได้เลยรู้ผลภายในแป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ แป๊บเดียว
เช็คข้อสแกนเสร็จนะคะ เช็คข้อมูลค่ะลูกค้าจะทราบผลเลยนะคะ ว่าลูกค้าได้วงเงินเท่าไหร่และสมมติว่ารอบนี้นะคะลูกค้าประมูลไม่ได้วงเงินอยู่ได้ถึง3
ค่ะ
เดือนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อายค่ะอยากเข้าร่วมประมูลต้องทำอย่างไรครับ
ค่ะง่ายๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเข้าร่วมประมูลนะคะ มาหน้าร้านได้เลยพกบัตรประชาชนมานะคะอย่าลืมบัตรประชาชนค่ะสำหรับรถจักรยานยนต์ค่ะเดีย
ค่ะ 5,000 บาทค่ะ
รถยนต์ค่ะ
20,000 บาทค่ะ
เท่านั้นเองค่ะแต่ว่าสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกล่ะเดียค่ะ
ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาประมูลหน้าร้านนะคะคุณลูกค้าสามารถสมัครประมูลออนไลน์ได้ที่ www.auct.co.th หรือว่าทาง inbox ก็ได้ว่าสมัครประมูลออนไลน์ทักแล้วคุณลูกค้ากรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะจะได้รับ ID กับ Password ผ่านทาง SMS และต้องทำการโอนเงินก่อนนะคะถึงจะทำการประมูลได
และ บัญชีการโอนเงินค่ะ คือชื่อบัญชีสหการประมูลเท่านั้นค่ะแต่งตัวสวยเชียวสาวๆขอบพระคุณค่ะสวยค่ะ
การประมูลเท่านั้นค่ะ
คุณปาล์มตอนเดียวมีมาเยอะแยะมากเลยค่ะ
เยอะแยะ
ประมูลที่ไหนครับเรนไหนครับ เราประมูลกันที่ไหนคะเดีย
สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะ
กระบะแคป 4 wheel มีไหมครับ มี
มีค่ะ
วีออสปี 2012 วีออสน่าจะอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ขอดู
ลาน
Fortuner ครับ Fortuner เดี๋ยวนะคะ
Fortuner เดี๋ยวดู
คือรถมันเยอะมาก
ใช
เดี๋ยวทรายเดี๋ยวโอเคไม่เป็นไร
่
เดี๋ยวทรายพาไปชมรถจักรยานยนต์แล้วเดี๋ยวพาไปชม
ใช่
รถลาน1ลาน2ลาน 3ที่เข้าร่วมวันนี้
ใช่และวันนี้พิเศษสุดๆ รอบบ่ายสองของเราเป็นจักรยานยนต์รอบ Angel Bike นะคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่รอพวกเวสป้าอยู่เนี่ย เยอะแยะเลยรอบนี้
ใช่ หรือว่าจะเป็นตัว NMAX Wave ล้อแม็กก็มีค่ะสโคมาดี้สไตล์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวินเทจก็มา
ใช่ วินเท จ สายวินเทจอุ้ยสวยคันนี้
ลูกค้าสำหรับรถตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรถที่จะเข้าร่วมประมูลกันในวันนี้รอบบ่าย2นะคะ เป็นรถคัดเกรดซึ่งเป็นรถสวยคือเป็นของมอเตอร์ไซค์นะคะลูกค้า
ค่ะ ใช่แล้วคัดสวยเลย
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ารถคัดเกรดเนี่ยสายเวสป้าสโคมาดี้นี่มาเต็มอย่างเวสป้าเนี่ยค่ะเดียรถเราก็รู้อยู่แล้วว่ามือหนึ่งก็เป็นแสนใช่ไหมหลักแสนแต่เนี่ย
มาเต็ม ค่ะ ใช่ก็ไม่ไหวเนาะ
ใช่เรามาดูคันนี้เวสป้า150 ค่ะ รถปีจดทะเบียน 2019 กับราคาเปิด
ค่ะ
56,000 โอ
โอ้ my god แล้วสวยคือสวยจริง
้ ใช่ สวยมากเรามาดูสโคมาดี้กันต่อไหม
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าขอย้ำอีกทีนะคะ ว่ารถตรงนี้นะคะ จะเข้ารอบตอนบ่าย2 โมงนะคะแต่ถามว่า
บ่ายสองของวันนี้นะ
รถเล็กที่เข้ารอบตอน 11 โมงมีไหมมีเดี๋ยวพาไปชมไม่เป็นไรเราพูดคุยกันนานๆไปเลยวันนี้
มี ค่ะ คันนี้นะคะ Comedy Turismo นะคะ
ค่ะ
Tecnica 2000 i ปี 19 ราคาเปิดอยู่ที่ 60,000 บาทแล้วสีแดงนะคะ
ราคาเปิดเท่าไหร่นะคะ
60,000 บาท
ขอบพระคุณทั้ง 811 ท่านค่ะรบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ไปถึง 1,000 2,000 ไปเลยค่ะทะลุเป้าไปเลยค่ะ
ค่ะมีประมูลวันไหนบ้างที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เมืองใจมีประมูลทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์แต่วันนี้เนี่ยพิเศษสุดๆบอกเลยว่าจัดเต็มวันนี้นะคะ ต้อง
ใช่
แนะนำให้มาวันนี้ดีกว่า
เพราะวันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันนี้นะคะเป็นวางออก birthday ของเรานั่นเองนะคะครบรอบ
ใช่แล้วค่ะ
29 ปีนะคะคุณลูกค้า
เราพาลูกค้าไปชมรถที่เข้ารอบ 11 โมงกันบ้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ป่ะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยากดูรถยนต์นะคะอดใจรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทรายขออนุญาตู่พามาชมตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว
สักคร ใช
พอ่ พาชมรถเสร็จเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปชมภาพบรรยากาศกันใน้งานกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ
โอ my god ใช่แล้วนะคะ ยั่วๆนิดนึงเนาะ
มาเรามาดูคันนี้บ้างอุ้ยตายแล้วพีเซเปิด 36,000 รถปีอะไรเอ่ย
รถปี 16
2016 คันนี้นะคะเปลี่ยน เบรกมาแล้วเปลี่ยนแฮนด์มานะคะสำหรับสายพิเศษนะคะคนนี้สายซิ่งเลยล้อซี่สีน้ำเงินนะคะลูกค้า
เบรกมา ค่ะ
อันนี้เข้ารอบ 11 โมงค่ะ
ใช่แล้วสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้าร่วมประมูลเนี่ยสมัครประมูลออนไลน์ตอนนี้ยังทันหรือเข้ามาประมูลหน้าร้านแต่วันนี้นะคะ แนะนำว่าให้เข้ามาประมูลที่หน้าร้านค่ะ
ใช่
เพราะว่านะคะพิเศษสุดๆวันนี้นะคะ มีหลายอีเวนต์เลยทีเดียวเชียว
ใช่แล้วค่ะขอดูเวฟ 125i 2018 หน่อยครับเดี๋ยวทรายพาชมเรื่อยเพราะว่ารถนะคะเข้าเยอะเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆค่ะเรามาดูขออนุญาตแวะดูรีฟันบ้างรถจีนของเรานะคะซึ่ง
ค่ะ
คือถ้างบไม่พอแบบว่าพวกเขาเรียกว่า Super Cub ก็ refund ก็ได้
ค่ะ เนาะ
คันนี้รถปี 2018 ลูกค้าลดราคาเปิดไม่ถึงหมื่นบ้าไปแล้วเปิด 8,000 ค่ะเดีย
โอ้ my god ราคาลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยรถราคา
รถจักรยานยนต์ค่ะลูกค้าใช้แค่บัตรประชาชนพร้อมเงินสดมัดจำไป
ค่ะ
5,000 บาทค่ะรถยนต์ค่ะ
5,000 เท่านั้น รถยนต์นะคะ ใช้บัตรประชาชนเงินสดมัดจำป้าย
แวบๆขออนุญาตคันนี้
ไปเลยค่ะ
ลูกค้าถามหาเยอะมากขออนุญาตนะคะคันนี้กับ Honda ADV ค่ะเดีย 150 นานๆเข้ามาทีแล้วลูกค้าถามเยอะมาก
โอ้ย นานๆทีเนาะ ใช่ ใช
ซึ่งคันนี้สีแดงค่ะรถปีจดทะเบียน
่
2019 กับราคาเปิด 60,000 บาทลูกค้า
60,000 บาท
คนที่รอ ADV นะ 150 รอบนี้เข้ามาแล้วนะคะถ้าสนใจเข้าร่วมประมูลมาตอนนี้ก็ทันค่ะลูกค้าเพราะว่าเราประมูลกัน
ค่ะ
11 โมงและรถลำดับนี้อยู่ลำดับที่
ใช่ โอ้ my god ทันแน่นอนทันแน่นอนนะคะ
105 ค่ะ ใช่แล้วนะคะคันนี้เป็นหน่วยกู้ภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปเราไปดูรถยนต์กันบ้างดีกว่าเพราะว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยเราพามาดูกันบ่อยแล้ว
ใช
เราไปชมรถยนต์กันบ้างดีกว่า
่
ไปลานหนึ่งกันไหมคะเพราะว่ามีลูกค้านะคะขอ
ค่ะ
request รถจักรยานยนต์นะคะที่ราคาไม่เกินแสนซึ่งมันบอกอยู่แล้วว่ามันมีแน่นอน
มีแน่นอนเนาะถ้าเกิดไม่ใช่รอบบิ๊กไบค์นี่มีเยอะมาก
ใช่ ใช่เนี่ยอย่างคันนี้ใส่เจอแล้วเนี่ยคันนี้
โอ๊ย
83,000อุบบ้าไปแล้วนะคะกับคันนี้ค่ะกับ Honda Accord ค่ะ
โอ้ my god ค่ะ
รถปี 2008 กับราคาเปิดอยู่ที่ 83,000 ตรงนี้ใส่ไม่แน่ใจว่าลูกค้าที่ขอชมรถที่ราคาไม่เกินแสน
ค่ะ
ยังดูอยู่หรือเปล่านะคะนี่นะคะรถราคาไม่เกินแสนมีอยู่ค่ะ
ยังดูอยู่ไหมเอ่ยคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเคยเป็นรุ่นยอดนิยมหรือเปล่าคะ
ใช่ซึ่งคันนี้มันสามารถเอาไปแต่งซิ่งได้นะเดีย
ใช่ไหม ใช่อ่ะจริงๆสายซิ่งเนี่ยเขายังขับรถ ปีต่ำๆอยู่นะจริงๆนะ
ใช่
เอาไปแต่งเนี่ย
ประมูลกันที่ไหนครับเราประมูลกันที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย
สำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะ
เริ่มประมูล 11 โมงค่ะลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมค่ะ birthday ให้กับบริษัทเรานะคะเข้าสู่ปีที่
ค่ะ
29 หรือว่าก้าวสู่ทศวรรษที่
ทศวรรษที่ 3
3 ซึ่งงานนี้นะคะลูกค้ามีของรางวัลแจกมากมายนะคะอยากทราบว่ามีอะไรเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน
สักครู่นะสักครู่นะคะ
ใช่ค่ะ R15 มีไหมโอ้โหลูกค้า R15 มีทุกรอบค่ะลูกค้าขา
ค่ะ
ไปขออนุญาตไปลานหนึ่งเลยค่ะซึ่งตรงนี้นะคะระหว่างที่เราเดินไปนะคะก็แจ้งรายละเอียดเรื่องของการประมูลค่ะเดียสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เข้าใจว่าประมูลยังไงนะคะเดียค่ะสำหรับรถจักรยานยนต์เราประมูลกันยังไงคะ
ใจเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ รถจักรยานยนต์คุณลูกค้ามาประมูลที่หน้าลานเนี่ยใช้บัตรประชาชนเงินวางมัดจำ5
เข้าร่วมยังไงเอ่ยใช่ ค่ะ
บาทค่ะคุณลูกค้า
5,000 บาทค่ะเดีย
เอ้ยค่ะโอ้ยขออภัยนะคะ 5,000 บาทค่ะคุณลูกค้าประมูลได้เนี่ยราคาจบบวกแวต
ใช่ค่ะ
7% บวกค่าดำเนินการคันละ 1,605 บาทค่าเช็คต้น107 บาทและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่อยู่ในใบรายการเลยค่ะทราย
ใช่แล้วค่ะสำหรับรถยนต์นะคะลูกค้าก็ใช้แค่บัตรประชาชนค่ะพร้อมเงินสดมัดจำป้ายนะคะ 20,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่ประมูลได้แล้วนะคะก็ราคาจบลูกค้าบวกภาษีไปเลย 7% ค่าดำเนินการ 8,560 บาท และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่มีในใบรายการ แต่ถ้าลูกค้าฟังเดียและทรายพูดไม่ทันยังไง inbox มาเดี๋ยวให้เจ้าที่ส่งเงื่อนไขให้ค่ะเรามาดูคันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ1,000 แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ ลูกค้ามาเรามาดูกันต่อค่ะ กับกระบะค่ะคันนี้กับ Isuzu D-Max Spec Cab ค่ะคันนี้รถปี 2007 นะคะ ลูกค้าเปิดอยู่ที่ 110,000 บาท ก็เหมาะสำหรับทั้งใช้งานแล้วก็ขับ
ขับส่งของ
ใช่นะคะ
ขับใช้งาน
คันนี้น่าจะซิ่งอยู่นะล้อปิ้นมาเชียร์
อ่า
แต่ว่าไม่ดีนะคะ เจอตำรวจนี่โดนจับเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ H1 H1 มีเมื่อกี้รอบนางฟ้านะคะมี H1
มา ลูกค้าที่ขอสอบถามดูรถตู้ค่ะกับคันนี้เลย
อุ้ย อุ้ย
กับ Toyota Commuter ค่ะลูกค้า
ราคาเปิดอยู่ที่
ใช
60,000 บาท
่ กับรถปี 2002
ใช่
ใช่ลูกค้าสำหรับลูกค้านะ เนี่ยรถราคาเปิด 60,000นะลูกค้าเอาไปทำมาหากินได้ขับ
จริงขับ
ไปรับจ้างรับส่งนักเรียนก็ได้
รับส่งนักเรียนจริ่งๆโอเคตอนนี้โรงเรียนเปิดแล้วเนาะลูกค้าปาเจโร่สปอร์ตมีไหมมีจ้า
ใช ลูกค้า ใช่สิ นะมีลูกค้า CB 650มันมีแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอรอบ big bike นะคะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นรอบรถปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้า ก็เดี๋ยวรอรอบ big bike ซึ่งจะมีสิ้นเดือนนะ
ค่ะ
มารถ PPV มีไหม
รถ PPV
PPV มีลูกค้าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าวันนี้ทรายกับเดียพาลูกค้าไปชมรถไม่แบบ
ไม่ทั่วถึงอะเนาะ
ไม่ทั่วถึงยังไงนะคะ ลูกค้าก็เดี๋ยวลูกค้าเข้าไปดูรายการรถได้เลยที่ www.auct.co.th นะคะ หรือพิมพ์ว่าสหการประมูลเลือกปฏิทินการประมูลนะคะ ลูกค้าแล้วก็พิมพ์ยี่ห้อรถได้เลยว่าลูกค้าอยากดูรถอะไร ถ้ามันมีเข้ามันจะขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
มาต่อค่ะรถจัดที่นั่งทุกราคานำเหนอเลย
รถ7ที่นั่งทุกราคา
นำเหนอเลยคืออะไร
เขาบอกว่าให้เราอะค่ะนำเสนอเลย
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวทรายพาไปชมนะคะ
จ้า รถเบนซ์มีไหมครับ
ม
มีค่ะ
ี มาเรามาดู City ZX กันบ้างคันนี้ค่ะเดียรถ
อุ๊ย ค่ะ
Honda City ZX เปิด ราคาอยู่ที่ 70,000 บาทกับรถปี 2018
70,000 บาทเป็นรถปี 2008ค่ะทราย
ขออภัยค่ะ 2008
ค่ะ
แม็กซิ่งนะเนี่ยเดียทำไปเล่นไปแต่ว่าสภาพมันก็นั้นแหละอย่างที่ทราบกันนะคะ
อ่า นะ ใช่ครับประมูลอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ตอนนี้ ประมูลที่ไหนคะ
ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะ
ใช่แล้วคุณเต้ยค่ะ คุณเต้ยเรามีสกูปปี้มีสนใจรถตู้มาตะเกียวลูกค้ารถตู้รถปี 2002 ถ้าใส่จะไม่ผิดนะเปิดอยู่ที่
ใช่ 2,200ค่ะ
60,000 บาท
ราคาไม่ถึงแสนยั่วๆจ้า
เปิดถูกมาก ใช่ป้าเราไปหารถเจ็ดที่นั่งกันดีกว่าเดีย
สกูปปี้มีไหมครับ7ที่นั่งน่าจะอยู่ลาน3ไหมคะ
ตอนนี้คือแบบ รถเยอะมาก ประมูลทางไลฟ์สดประมูลทางไลฟ์สดไม่ได้ค่ะลูกค้าแต่ว่าเรามีประมูลออนไลน์
ยังไม่มีจ้า
ประมูลออนไลน์เนี่ยลูกค้าไปสมัครได้เลยที่ www.auct.co.th หรือพิมพ์ว่าสหการประมูลได้เลยนะคะ
co ค่ะ
ลูกค้า
ค่ะ
พอเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยกรอกข้อมูลแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้รหัสกับ password นะคะ
ค่ะ
แต่ว่ารหัสกับ password เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าโอนเงินมัดจำแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ
ค่
แต่ว่าชื่อบัญชีของเราคือชื่อสหการประมูลเท่านั้นนะ ถ้าเป็นชื่ออื่นหรือชื่อบุคคลไม่ใช่นะคะ ลูกค้า
ค่ะ สนใจเวสป้า150มีค่ะ คุณลูกค้า
รอบบ่ายสองค่ะ
รอบบ่ายสองนะคะ เข้ามาร่วมประมูลกันที่หน้าลานเลยนะคะ วันนี้คุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาประมูลหน้าลานเนี่ยบอกเลยว่ามีสิทธิพิเศษรออยู่นะคะ แต่ว่าอุบไว้ก่อน เราจะไม่บอกเดี๋ยวสักครู่นะสายเนาะ
ใช่ใช่ใช่ป่ะเดี๋ยวตรงเนี้ย ทรายว่าเราเดินไปข้างหน้าดีกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยมันลึกเข้ามาแล้วแล้วทรายยังไม่เห็นรถเลย
ใช่ค่ะ ใช
เดี๋ยวทราย่จะพาลูกค้านะคะ ไปชมภาพบรรยากาศก่อนให้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจัดงานบริษัทนะคะ จัดงานวันเกิดให้กับบริษัทเรา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยค่ะเดีย
ค่ะ
ระหว่างเดินไปเดี๋ยวทรายก็จะหาตัวรถ7ที่นั่งให้นะคะ
ดูรถเก๋งสีขาว Honda หน่อยครับ
รถ11ที่นั่งให้หน่อย
เดี๋ยว
รถตู้หรือเปล่า
รถ11ที่นั่งนี่คือรถตู้ค่ะลูกค้า
แต่ว่ามันมีมาตรกี้เปิดอยู่ที่60,000รถปี 2002เรา
60,000 บาทคอมพิวเตอร์เนาะ กระบะ4ประตูครับ
ทรายขออนุญาตแวะหัวเดี่ยวก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
ลูกค้าหัวเดี่ยวคันนี้ Mitsubishi Titan นะคะ Single Cab รถปี 2019 กับราคาเปิดอยู่ที่ 210,000 บาท ซึ่งรถคันนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถขอสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ได้ด้วยค่ะเดีย
ค่ะ อุ้ยตาสิทธิพิเศษสุดๆเลยเนาะ
ใช่ ลูกค้าสามารถไปเช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ได้เลยนะคะ ว่าได้วงเงินเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาประมูลกับเรานะคะ
ค่ะ
ใช่แล้วมา
มี TFR ไหมครับ
TFR ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทรายยังไม่เห็นนะมีอีโคคาร์สวยๆ ราคาประมาณเท่าไหร่ลูกค้าอีโคเนี่ย
อีโคค่ะ เยอะมาก
มีไหมมีราคาสวยๆ อย่างเช่น ถ้าเป็นตัวนิสสันมาร์ชเนี่ย
มา แสนไปปลายๆค่ะ
ก็แสนปลายๆนะคะ ลูกค้าราคาโอเค
ค่ะ
4ประตูแต่งสวยๆ มีไหม
มีค่ะ
ลูกค้ามี ขออนุญาตนะคะ ชอบบิ๊กไบค์ใช่แล้วค่ะ คุณณรงค์ฤทธิ์ชอบบิ๊กไบค์เดี๋ยวรอสิ้นเดือนเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
แหมชอบเหมือนทรายเลยนะคะ
7 ที่นั่งรอดูนะ ยาวๆไปสวยทั้งสองคนขอบคุณค่ะคุณน้ำหวาน คุณน้ำหวานเนี่ยตอนนี้คือทรายกับเดียกำลังเดินมองหา7ที่นั่งให้อยู่แต่ที่ทรายกับเดียเจอเนี่ยก็จะเป็นพวกรถกระบะกับ
ใช่
รถกระบะแล้วก็รถเก๋งทรายยังไม่เจอ7ที่นั่งเลยอ่ะ
รถเก๋ง ใช่ 7ที่นั่งเนี่ยจะไปเห็นอยู่ในรอบของรถนางฟ้าค่ะทราย
ซึ่งจะมีประมูลกันในวันอาทิตย์ที่2ใช่ไหมคะเดีย
ใช่แล้วค่ะ
มาลูกค้าตอนนี้คือทรายเดินมาสุดทางแล้ว สุดทางของทรายแล้วจริงๆไม่ใช่นะคะ
สุดทางรักหรือเปล่าเอ่ย ยังไม่สุดนะคะ
เดียก็เล่นเล่นเกินไปนะคะ
ก็เล่นมุกกันไป
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้ลูกค้าทรายเดินเข้ามา
ถึงบรรยากาศ
สุดแล้ว สุดแล้วยังไม่เจอแต่ที่นั่ง แต่ยังไงลูกค้าไม่เป็นไร ถ้าอยากชมรายการเข้าไปที่ www.auct.co.th ค่ะ พิมพ์ว่าสหการประมูลได้เลย ลูกค้าไปโหลดพิมพ์ชื่อรถนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นว่าเข้ามาไม่เข้า
ใช่แล้วค่ะ
สวยจังชุดใบตองใช่แล้วค่ะชุดใบตอง
ชุดใบตองไปอีก
ป่ะ
ได
ลูกค้าเดี๋ยวทรายกระเดียนะคะ
้
จะพาลูกค้านะคะ เข้ามาชมบรรยากาศน้ำจิ้มนะคะสำหรับ
ค่ะ
ว่างานวันเกิดวันนี้
เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่ ลูกค้าเห็นรถนั้นไหม
ใช
เห็นรถคั่นนั้นไหม ตรงนั้นแหละค่ะ เราจะมีพนักงานค่ะ ลูกค้าขา ไปเต้นโชว์
อ่า
และที่สำคัญก็เป็นโฆษกของเรานั่นเองโฆษกสาวสวย
อ่าจ้า
ซึ่งปกติเราจะเห็นโฆษกสาวสวยเขานับ1 2 3 ขายวันนี้ค่ะ
สองสาม
เราจะเห็นโฆษกสาวสวยของเราค่ะ ขึ้นบนเวทีนี้มาเต้น
อยากเห็นทรายกับเดียเต้นไหม
ตายแล้ว
ถามก่อนว่าอยากเห็นไหม
ลูกค้าคงจะไม่อยากเห็นเท่าไหร่นะคะ
ลูกค้าคงจะไม่อยากเห็นนะคะ
ลูกค้ามาขออนุญาตมาต่อมาขออนุญาตมาบูธนี้ดีกว่า
อืม
บูธนี้ทรายดูแลเองอยากเจอทรายมาบูธนี้เลยนะคะบูธนี้ค่ะกับ photo booth ของเราก็เป็น
ค่ะ
มุมถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สำคัญถ่ายรูปด้วยรูปแล้วไม่พอลูกค้า
ได้ของ
เรายังได้ของรางวัลด้วยไม่ว่าจะเป็นหมอนรองคอ
รางวัลอีก
สมมติว่าเดินทางไปไม่เมื่อยก็แบบว่าอยากนอนก็รองคอหน่อย
ค่ะ ค่ะ ถุงผ้า
พัดลมมือถือ
ค่ะ
หรือจะเป็นกระบอกน้ำไว้จิบน้ำเย็นๆนะคะ
โอ้ คุ้มมากจริงๆมาถึงแล้วนี่
หรือว่าตอนนี้หน้าฝนคเดีย
ร่มค่ะ
ใช่ แต่ว่ากิจกรรมนะคะ ว่าจะได้อะไรยังไง เดี๋ยวค่อยมาเจอกับใส่ทีหนึ่ง ฝั่งนี้ดำเหรอ โอเค ขอโทษทีค่ะ
มืดมืดมืด
มา ขออนุญาตนี่ลูกค้าลูกค้านี่เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมคะ
อุ๊ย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 กล่องอะไรนะ
เห็นอะไรไหม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็นทีวี 50 นิ้ว
ทีว
เครื่อีงดูดฝุ่นเราก็มา หรือไมโครเวฟเราก็มีค่ะลูกค้า ลูกค้าค่ะรู้ไหมว่านี่คืออะไร เราไม่ได้ประมูลเราไม่ได้ขายค่ะแต่ว่าเราทำไมคะเนี่ย
อันน่า อุ๊ยตาแจก
เราแจกฟรีค่ะลูกค้า แต่ว่านะคะ ก็ต้องรอรุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้ไปซึ่งสายอยากได้แบบว่า
ใช่ อยากได้เอ๊ะหรือว่า
อยากได้เครื่องซักผ้า
อยากได้ทีวีนะคะพอดีทีวีที่บ้านพังอยู่ดี50
ใช่
นิ้วคุณลูกค้าทีวีใหญ่มาก
ลูกค้า คุณเก่าจิ้งตลกนะคะ มีแฟนมือสองไว้ประมูลให้ไหมครับ ตายแล้ว
แฟนมือสอง
ไม่น่าจะมีนะคะป่ะ
มีแต่แฟนน่ารักค่ะ
เราขออนุญาตไปชมข้างในกันบ้างดีกว่าซึ่งตรงนี้นะคะ
ไป
ก็จะเป็นภาพบรรยากาศข้างนอก เราจะเริ่มพิธีตอนกัน
ค่ะ
9:30นะคะ ลูกค้ามา ซึ่งมาเรามาดูกันข้างในบ้างดีกว่า ข้างในค่ะลูกค้าค่ะนี่เราก็มีบูธค็อกเทลค่ะสำหรับให้กับลูกค้าทานเป็นไงคะ
โอ้
น่าทานไหม
หรูหราไปอีกคุณลูกค้า
และที่สำคัญไม่ได้ว่ามีแค่อาหารค่ะ เครื่องดื่มค่ะ กาแฟออกคอฟฟี่ของเราค่ะวันนี้ เราแจกฟรีค่ะเดียดู
ฟรี ฟรีฟรี
ก้าวสู่ทศวรรษที่ 3 ออกคอฟฟี่รับกาแฟฟรีไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชานมน้ำอิตาเลียนโซดาเราเราก็มีค่ะ
คุ้มคุ้ม ค่ะ
มา เราอีกบูธหนึ่งกันดีกว่าค่ะเดีย
โอ้ยเรียกได้ว่าบูธนี้นะคะตื่นเต้นมากๆเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เดียเนี่ยอยากจะเล่นเองเลยทีเดียวทราย
ใช่แล้วค่ะมาค่ะ เรามาดูบูธกิจกรรมอันนี้กันบ้างค่ะเดีย เราไม่ได้ประมูลรถอย่างเดียวเรามีการ
เรามีแข่งรถด้วย
แข่ง ใช่ซึ่งตรงนี้นะคะลูกค้าเราไม่ได้ให้แค่เล่นกันแบบว่าเล่นกันแบบ
ค่ะ ขำๆเนาะไม่ขำ
อย่างใช่เรามีของรางวัลแจกเหมือนกัน
ใช่แล
นี้่
ว
ลูกค้าขอนำเสนอค่ะ ขอนำเสนอตัวโมเดลรถของเราค่ะลูกค้า
อุ๊ย แล้วคนเล่นก็น่าคุ้นๆนะคะเอ๊ะหันไปเอ๊ะ
ใช่เอ๊ะใครไม่รู้นะคะมาค่ะลูกค้าซึ่งบูธนี้ของเรานะคะ
เอ๊ะใครเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตดูของแจกค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโมเดลค่ะร่มกอล์ฟ2ตอน
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะร่มก๊อกสองตอน
ค่ะกระเป๋าเป้ไปอีก
กระเป๋า แล้วก็มีสบงสมุดด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดแก้วนะคะ
อุ้ยคุ้ม คุ้มมาก
โอเค เป็นไงคะเดียไม่ว่าขออนุญาตนั่งได้ไหม
ได้
ขอตั้งสวยๆโพสซ่า
สวยๆเลย
ขออนุญาตตอบคำถามสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
สนใจ R15 มีค่ะ FC น้องใส่ขอบพระคุณนะคะ กดไลค์กดใจให้กันด้วยนะคะ เริ่มกี่โมงเรานะคะ เริ่มประมูล 11 โมง แต่ว่างานของเราเริ่มประมูลกี่โมงคะเดีย
งานของเรานะคะ เริ่มเนี่ยสักครู่เนี่ยจะเริ่มแล้วนะ
ใช่เริ่มใกล้เริ่มแล้วนะคะอ่ะเอายังไงดี ตรงนี้คนพลุกพล่านมากเดี๋ยวขออนุญาตไปจบข้างหน้ากันดีกว่า
ปิดตรงนี้
ตรงนี้เขาถ่ายรูปกันอยู่นะคะเพราะว่าแขกของเรามาเยอะมากค่ะ
เขาถ่าย เยอะมาก
แขกของเรามาเยอะมากค่ะแต่กล้องซึ่งไม่ได้จริง ๆนะคะเดี๋ยวให้เขา pan ตาก็ให้ pan ดูก่อนก็ได้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะว่าแขกของเราเยอะมากไม่สามารถปิดตรงนี้ได้ เราต้องไปปิดข้างนอกค่ะตากล้องเชื่อสายค่ะ ไปค่ะ อ่ะ
ไม่ได้เราต้องอุบไว้ก่อน
เราต้องอุบไว้ก่อนไฮไลท์เอาอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราต้องมีอุบไว้อะสำหรับลูกค้าที่มาเนี่ย เราจะเห็นไฮไลท์ของเราเนาะ
ใช่
ใช่เราจะอุบไว้
อ่ะตากล้อง pan ไปนิดนึงเห็นอะไรเขียวๆแล้วไหม
เห็นแวบๆเอาแบบแวบๆนะ
เห็นเขียวๆไหมเขียวๆนั้นน่ะเขียวๆไม่ใช่เดียนะคะ
เอา เอ้ยอะไรนะ
รถมิซูโอกะของเราลูกค้าคันเป็นล้านค่ะ
อุ๊ย โอ้ my god
คันเป็นล้าน
เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าเราจะอุบเอาไว้นะคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่มาเนี่ย เราจะได้เห็นแบบเต็มตา แต่ว่าคุณลูกค้าที่ไม่มาเนี่ย ก็ต้องเสียดายหน่อย แนะนำให้มานะ จะได้เห็นว่ามันว้าวขนาดไหน
ใช่แล้วเอางี้แล้วกันลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าทรายกับเดียนะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์ไหนก็ต้องขอประทานโทษด้วยเพราะว่ามันเป็น real time นะ ซึ่งมันไม่เห็นจริงๆ อาจจะเร็วแต่ถ้าลูกค้าแบบสงสัยคำถามใด inbox มาเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะคะตะคอยตอบให้หรือถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
call me มาเลยที่เบอร์
020336555 ค่ะ
ค่ะแล้วก็รถคันไหนไม่ได้พาไปชมต้องขอประทานโทษจริงๆ ยังไงวันนี้นะคะทรายกับเดียก็ต้องขอฝากงานประมูลในวันนี้ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายและในวันพรุ่งนี้นะคะ
ขอ ใช่
เราก็จะมีรถคัดเกรดค่ะรถสวยสภาพนางฟ้า
คันนางฟ้าเริ่มประมูลบ่าย 2ค่ะทราย
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ที่บริษัทของเราไม่ได้มีงานประมูลอย่างเดียว เรายังมีการจัดงาน
ค่ะ
Happy Birthday ให้กับบริษัทของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ทรายกับเดียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ